นักวิจัยจีนทำสำเร็จเพาะเลี้ยงไตเทียมในห้องแลบความหวังต่อชีวิตผู้ป่วยไตวาย 850 ล้านคนทั่วโลก ซึ่งไตเพาะเลี้ยงนี้สามารถใช้งานได้จริงค่ะ สามารถกรองเลือดได้ แล้วก็สามารถผลิตปัสสาวะได้ โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการทางการแพทย์อื่นๆ ช่วยเหลือเลยค่ะ ไตเพาะเลี้ยงนี้มาจากการดัดแปลงทางชีววิศวกรรม โดยนักวิทยาศาสตร์ใช้ออร์แกนอยด์ที่ได้จากเซลล์ต้นกำเนิด ฝังลงบนโครงหลอดเลือด ที่ได้จากไฮโดรเจลที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ หลายสัปดาห์ผ่านไปเนื้อเยื่อจะเจริญเติบโตขึ้นเป็นระบบเนฟรอน ซึ่งเป็นหน่วยทำงานพื้นฐานของไต มีหน้าที่กรองของเสีย ประกอบด้วยท่อไตและโครงสร้างสำหรับเก็บปัสสาวะ ไตเพาะเลี้ยงนี้ต่างจากไตเทียมชีวภาพรุ่นก่อนๆค่ะ ที่ทำงานได้เพียงบางส่วน หรือว่าต้องอาศัยกระบวนการทางการแพทย์บางอย่าง เพื่อที่จะทำให้ไตเทียมนั้นสามารถทำงานได้ใกล้เคียงกับอวัยวะจริง ไตเพาะเลี้ยงนี้สามารถกรองของเสียจากเลือดได้นาน 60 ชั่วโมงค่ะ และแยกของเสียออกจากเลือด และนำพลาสมาที่สะอาดกลับมา ขั้นต่อไปนักวิทยาศาสตร์เตรียมทดสอบหาวิธีที่ทำให้ไตเข้ากับร่างกายของสิ่งมีชีวิตได้ พวกเขาคาดหวังว่ามันจะเป็นการวิจัยที่สำคัญที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตในอนาคตได้ค่ะ